สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขสุขคนเด้อยามมื้อแลงนะพี่น้องค่ำนะพากันแต่งกินนะบัดนี้เริ่มกินข้าวสิกินข้าวสิแต่งกินนี่ไปซื้อหอยแครงมาสองโลนั่นเป็นยังเนาะ
เออสองโลโลละ
สองโล
ร้อยเจ็ดสิบ
โลละร้อยเจ็ดสิบพอดีสามร้อยสามร้อยสี่สิบแม่นบ่
เออสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยกว่าบาทแต่ว่าขอยอยากปลาหมึกก็เด้อเอาปลาหมึกอิหยังก็เอิ้น
ปลาหมึกสายสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี
อันนี้เฮ็ดเรื่อง กำลังแต่งกินพี่น้อง
สิมาเฮ็ดลวกปลาหมึกตอนเขามากรุงเทพเออตอนเขามาอยู่ระยองใหม่ๆเขาตอนส่งที่เขากินแต่หอยปลาหมึกอันนี้เลยจ้ะ
คือเอิ้นปลาหมึกทรายแม่นบ่อีแม่นางเผาอะไรอยู่ดอกผักได้กินเด้อพี่น้องผักเก็บมาขอยได้ขอยเด็ดเอาหลายกว่าขอยเสียดายมาผักหอมป้อม
บ่ค่อยอยากลกมันปานใด
บ่อยากดกปานใดเสียดายมาแต่ว่างามเนาะงามแฮงอีหลีมันมีพุ่นแน่บ่พุ่นขี้เป็ดขี้ไก่พุ่นขี้ไก่
มันอยู่ใกล้เขาจะเอามาให้
อืมนี่ตัวกินมื้อเช้าก็ย่างผักนำใส่กันกัน
เดี๋ยวเข้าช่องแข็งเลยก็ได้ไม่ได้
อืมสดสด
สดดังเรียบร้อยหน่วยใหญ่เนาะงามมันต้องผ่าเนาะมันต้องแซะขี้มันเนาะ
เอาขี้ออกครับ เอาปากออก
บ่หมึกสาย
บ่เคยได้กินเต็มอิ่มเนาะเลยแต่แต่ข้าวดีแล้วมีมื้อแล้วจะสิได้กินเต็มอิ่ม
แม่น อือบ่กินก็กินแต่ปลาหมึกใหญ่ๆค่ะปลาหมึกหยังหมึกเขาเอิ้นน่ะหมึกตัวใหญ่ๆค่ะ
อ๋อหมึกใหญ่
หมึกหยังบ้านเราเอิ้นหมึกใหญ่มาตำมาหยังค่ะหมึกตัวใหญ่หั้นนะ
หมึกอันนี้ก็บ่เห็นเนาะอยู่บ่ค่อยเห็นเนาะอยู่บ้านเรา
บ่มีอยู่บ้านเราบ่ได้ค่อยมีได
อยู่บ้านมันแต่กี้เรามักกินเนาะ
อืม
หักอันนี้หักมันบ่มีเห็นแต่เขากินใน TikTok ค่ะ
แม่น
ข้อยมานี่ตอนทำอิฐข้อยก็เห็นเขากินข้อยก็สะออนก็ซื้อมากิน
เนี่ยข้อยเห็นใน TikTok เขากินแบบบางคนเขาก็ไปตำหั้นนะเป็นหนวดใหญ่ๆนั่น
บ่อยากซดปานใด
ขนาดว่าอยู่ไกลทะเลเลยนี่
อืม
ก็ยังสิไปบ่อนไกลๆคือกันเนาะ
หรือว่าเราบ่ได้เอาออกจากกล่องบ่
มาเฮากับปลาไปกล่องมันก็มีอันนั้นเด้อน้ำแข็งเด้ออยู่นะ
กินเบิดบ่เอ่ยจะกินคนเดียวจะได้
กินนำกันบ่สักคนอันนั้นเฮ้ย แต่ว่าหลายอย่างในมื้อนี้บ่จักกุ้งบ่จักหอย
เพราะว่าคือสิบ่มีไผมักกินข้อยแล้วหนึ่งที่สิบ่ข้อยสิบ่กวดกินคือเจ้านี่ก็บ่ย้านแบบโซนะ
จักปลา
เจ้าก็อีแม่ เพราะว่าคัน คันกินกะบ่บ่เบิดก็บ่ลวกเบิดคันลวกไว้แล้วมันบ่เป็นตากิน
แม่นบ่
อืม
แต่ไรแต่ใดบ่มักกุ้งคันกุ้งน้อยเฮาว่าเฮาตำกินจังซั่นมักอยู่คันกุ้งใหญ่ๆจังซี่บ่มัก
เดี๋ยวเจ้าผัดบ่มักปานใดเนาะกุ้งเนาะ
อื้อบ่มักบ่มักแต่ใดกุ้ง
ข้อยนะ ข้อยหาหอยแครงอีแม่ก็ กินหอยแครง
อีแม่น่ะมักหอยแครงอีแม่แต่ใดอีพ่ออีแม่อีพ่อแฮ่งมักหอยแครงแต่ข้าวตะกี้เฮิงๆปีละเทื่อกินหอยแครงตะกี้อีพ่อ เอื้อยพากมื้อจะได้กินนะ
โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งเนาะบ้านเรามันบ่มีทะเลเฮ็ดจั่งใดซั้น
นั่นแหล้ว ตะกี้พากก็ยากเลยต้องแบบเวลาเอื้อยมื้อเอามื้อจั่งได้กิน
บ่คือ
บ่คือเดี๋ยวนี้
ซุมื้อนี้เนาะ
คุมื้อนี้แบบพากหยังก็ง่าย
ตำ
แจ่วเฮ็ดได้แล้วแต่บ่
ตำแล้วเลยเด้ กุ้งก็กำลังอยากยังแต่ลวก
ลวกอันนี้ก็ถือว่าแล้วเนาะ
บ่ได้ยากดอก
เตรียมลวกหอยแครงพี่น้องมื้อยานี่ลวกนะลวกปลาหมึกบ่ได้ถ่ายตอนลวกปลาหมึก สิลวกหอยแครง ข้าวสารเอามาแต่บ้านพุ่น
บ่ค่อยได้นึ่ง
ก็บ่ได้ค่อยหยัง บัดหนึ่งหนึ่งใส่หยังบ่มีหัวมีหยัง
ข้อยนึ่งใส่อันนั้นสแตนเลส
ได้บ่ได้หนึ่งได้สุกบ่ล่ะ
สุกแต่ว่าข้อยเอาไปกินอันน่ะอยู่เรือนน้าลุงเขาบ่ทันเอามา
พดนั้นบ่ หม้อพดอะเตรียมลวกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลวกสองเทื่อบ่หรือเทื่อเดียว
เทื่อเดียวโลดนะ เทเลย เต็มหม้อบ่ พอดี พอดีเกือบเต็ม บางคนก็มักลวกเฮิงๆบางคนก็มักลวกคราวเดียวเลยเนาะ
เอาบ่
อีกจักหน่อย มันได้นาทีหนึ่งบ่เขาลวกเถิงบ่นาที
ห้าวิ
ห้าวิ
เออ
พอแล้วคันห้าวิ
ห้าวิหามีเดือดนิดนึง
อ่ะพอค่ะสั่น
พอบ่
ปิดไฟเลย
แก๊ส
อืมพอ
ตักเลยบ่
คนๆแล้วก็ตักเลย
พอแล้วเนาะ
อืม
แต่ตักเบิดกับตัวดุมกับสิสุกแล้ว
กระดุมกระซุกแห้ง
บ้านเฮาบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
อืม
สองสามปีก็บ่ได้กินเทื่อนึง
บ่ได้กินนะแต่กี้มันหนักน้ำแข็งมันหน่วยบักใหญ่ตัวนี้หน่วยหน่วยกลางเนาะหน่วยใหญ่ก็ใหญ่กว่านี้ก็มีเป็นหน่วยกลางสร้างไม่ได้แกเห็นเล็บมือเป็นเหียนเขาแกบ่เป็น
เดี๋ยว เบิ่งถ้าสิลองแกะให้เบิ่ง
แกมันอืมเด็กสุก
สุก
บ่แดง
บ่แดงเลยแดดดี
อืมไปไปเตรียมจัดก่อนเด้อพี่น้องเลย
เตรียมกินแล้วนะ
เตรียมกินเตรียมจัดทางนั้นยังปิ้งกุ้งนี่
กินเบิดบ่ผู้เดียวมีไผสิกินผู้ลวงง่าย
เนาะก็กินผู้ละตัวสองตัว
เตรียมเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมเรียบร้อย
มันจะกิน อยากโลด
แต่ว่าปีใหม่เฮ็ดแจ่วบ่ได้ตอนเฮ็ดแจ่วบ่ได้ถ่ายซ้ำ
เฮ็ดแจ่วกินกินโดดได้ไหมเอา
ทางนั้นปิ้งน้ำ มาแม่
เจ้าฮะกินโลด
แม่นอันนี้มานะ
ขอกิน ขอเข้าอ๋อ
ท่านได้ไข่กระปุ่น
อันนี้ก็ร้อนจ้ามันสิ
อืม
ไม่ถึงกัน
เมนูอาหารแดงพี่น้องถ่ายให้น้องอ้นทางนี้เบิ่งส่งไปเพิ่นเบิ่ง
โอ้โห
โอ้โหถ้าอ้นนะเนี่ย
ได้ยา
อืม
อายา
คิดถึงตาอ้น ถ้าอ้นไปข้าวนิวมาด้วยเนี่ยโอ้สนุกเลย
ตอนนี้ว่าบ่ปานใดเรื่องกินถ้าอ้นเฮ้ย
ในต้นมันได้น้องเอ๋ยจ่อย
ข้าวนิวต้องกินตำบักหุ่งเลยข้าวนิว
อืม แม่นเหนียวหันตำบักหุ่ง
อันนี้กินตามมาห้อง
ตำหุ่งแกงมาไหม
อืม
มันก็สิแกให้
โอเค
ไปแกะข้อยเป็นคนแกะให้แม่เอาก็ได้
สุกเนาะถ้าว่าสุกหลายบ่แซ่บเลยค่ะ
ตอนนี้เอาห้องน้ำ
เด้อพี่น้องมาเด้อสุกโพดบ่นี่แม่ง่ายบ่เป็นจังซั่น
ก็ง่ายอยู่มันบ่เด็บบ่อันนี้เด็บบ่ฉีก
บ่ คือบ่สี
ถ้าเกิดทุกคนบ่จักคือแกอยากจะ
ที่ลวกข้าวเดียวนะนะก็แก้บ่ได้ยากเลย นับไปอีกปี อีแม่สิ อืมน้ำน้ำกล่องน้องค่ะ นับไปอีกแม่จ้ะ อืม ตัวไม่กินตรงนี้เนาะ
หอยแครงลวก
ขนาดไปอยู่ไกลกับพี่แล้ว
แต่ยังซื้อเมื่อทั้งบ้านนะมั้ง
อืม
เป็นเน่า
เอาเลยค่ะพี่จอนนี่
ผักนี่คือใหม่
เออน้ำแซ่บๆนะคะน้ำแจ่วหมูกระทะขอซื้อมาค่ะ
อืม
เอาค่ะ
อืมจังหวะเพชรอีแม่เป็น
อันนี้แซ่บ แล้วแต่เลือกเอาเลยตัวนี้แซ่บ
อยากจะได้แต่ที่
โอ้โหสดสด
สดแล้วมันลอยอยู่
สดสดจริง เอาเออเนาะแต่มันยังไม่ตาย
<laughs> มันลอยอยู่มันก็ต้องสดแล้ว
จับเป็นจังหวะเพชร
ทำไมเอาข้าวชีสเหรอ
ตอนแรกไฟมันแรง ไม่ถือว่า
เห็นว่าเขาบอกว่าตอนที่เขายังหนุ่มยังหน่อยอยากอิหยังก็ต้องกิน
ต้องกินเนาะ
เพราะเขา
เผาไปแล้วมันกินไม่ได้
เฒ่าไปแล้วมันกินบ่ได้
มันอยาก
อยากไปเที่ยวก็ต้องไปในตอนที่เรามีแรง เฒ่าแล้วมีเงิน มีเงินแต่ว่ากินบ่ได้ไปเที่ยวก็ไปบ่ได้
เที่ยวหัน แล้วหันไปได้
ไปไสแหน่
อีเมลเราไปเนื้อทั้งไตได้เสียแล้ว
ข้อยยังบ่ทันได้ไปเลยเหนือ ไปแต่ใต้ ก็คือว่าแหละคันเรามักก็ไปคันเราบ่มักก็บ่ไปเนาะ บางคนก็ บ่มักเที่ยว
พอแล้วพอแล้ว
มันแก้ง่ายอยู่ฮะ
พอแล้ว
กินเลยพี่ใหม่จะเสียบไหม
พอแล้วพอแล้ว
กินเลยก็จะได้ใส่แกะ แจ่วตัวนี้ก็แจ่วตัวนี้ตัวแซ่บนะ
แบบคนละแบบ
ตัวนี้มันกินกับหมูกระทะ
เอานี่แกกันมาเนาะ
อืม
มือหาบ่อันนี้
มือบ่เปื่อยเอ้ยมือเขาบ่เจ็บบ่เจ็บเล็บ
มือบ่สี
เฮ้ยพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พี่พอแล้วเหรอ สุกหรือยังคะ อยู่บ้านเฮาฮะ <coughs> มีเงินเท่าใดก็เหลือเนาะเลยจ้อยบ่มีบ่อนซื้อ ข้าวหุงก็คือจังยังอยู่เนาะ
เขาเหนียวก็ย่างกับมันเจ้าอยาก
มันหยาบเนาะปลาหมึกเนาะ
อืม หยาบ่ก็จ้อยบ่มา
อืม ตำบ่เด้อ
พยายามมาเฮานอกน้ำแข็งนะ
อืม
คันบ่นอกน้ำแข็งหันหยาบเป็นหยาบ
ดึงเบิ่งซื้อเฟซเนาะ ก็จะอยากโทรหาสยองโทรให้
มีไผไปอีกที่
บ่แกะให้มา
แกมาโดดเลยจ้ะ
อืม
อืม
ครับ
คิดฮอดน้องโอ๊ตนี่พี่น้องเอ้ย
แต่บุญปักแซงหมู่บ่มาหมู่ยังมาอยู่ไทยขาดขนมขนมแม่ไปเบิด
แล้วอยู่กับมาไปเนาะ อืมหนังแบบ กุ้งมันนี่ถือว่าโอเคเลยเหรอ
กุ้งมันสดเด้ดินทองดองนะ
เนื้อมันแน่นเด้
เด้งดึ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 ง
อยู่บ้านเฮาจักโลเท่าไหร่เนาะเอ้ยจ้ะ
เด้งดึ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 ง
จ้ะ
เห็นบ่ในกล่องจะกินกุ้ง
เป็นหยัง
อีกา
เจ้าบ่อยากจะย้อนขี้คร้านแก้นี่บ่
แหม่
ปาเอาว่าข้อยสิแก้ให้
อืมก็บ่มักอยู่แล้วแต่มันยังมาเก็ตจังซี่นะ
ไม่เอา
พ่อเด้อตัวเดียวนี่แม่พ่อนะ พ่อเด้อ มันดูทั่วมันน่ะ ที่นั่งก็บ่กิน
เอาพอได้ตัวเดียว
ที่นั่งเบิ่งก่อนจะกิน ก็บ่กินแล้วกุ้ง
เจ้าก็บ่กินกุ้ง
หอม เอาเขาอีก จ้ะ โอ้ยยังบ่กินก่อน
แซ่บ ก็ลงใส่ถุงนัวบ่วะแซ่บแซ่บอยู่บ่
โอ้มันจากเผ็ด นะบ่
นี่เอาเปลือกมันไปเผานี่ เปลือกปูน
ลงเลย
พี่จอยไม่ช่วยผมกินกุ้งเลยเหรอ
บ่มัก มื้อนั้นเพื่อนมักซุกมันเกิดแกงตอนนี้ เคยกินได้ก็กินหัวก็เคยกินก็เคยกินอันนั้นตัวสองตัวก็กินหัว
กุ้งนี่บ่
ไม่กินมันเนาะ
มึงมากินปลาหมึกมั้ง
เหนียว
เนี่ยบ่
มันทุกตัวแหละ
สุกกลายว่าสุก แล้วเนาะ มันสิละปลาหมึกมันเลยครับ แต่ก็มันสงสัยมันบ่สดปานใด แต่มันสดมันสิกรอบกว่านี้นิดนึง
เออ
ว่าแม่แก
ที่
แกะกุ้งฮะ อู้ร้อน
พี่คะ กินหอยแครงก่อนได้ไหม
เอาเลย
หน่อยยังไม่อยากกินกุ้ง
อื้อหือ สด
มันก็กินแดงๆแต่อันยา ชอบตามเขากระดวกหนึ่งไปเนาะ
เคยเห็น อ้ายอันนั้นอีสานพาสวมเรากินค่ะ พอบอก
ครับ
เราตำใส่ข้าวปุ้นหั่นนะเลยจ้ะ
แดงๆค่ะ
แดงๆเห็นเข้าไว้ นี่ก็อันนี้ซุปโกะ
เขายังมาหาปีบอกแล้วทีหนึ่ง
นี่แหละจังบ่เสียของเสียเนาะ
บางที ถ้าหากเราให้เขาลวกให้น้ำเขาไม่สะอาดนะ
ใช่ค่ะ
เขาลวกหลายรอบแล้วอ่ะ น้ำดำ
อยากอยู่บ่ออันนั้นดิบ่อหอยแครง เขาคือสิเบื่อคือเขากินหน่อไม้นี่ก็บ่จัก
พายุนั้นก็เบื่ออันนั้นนะ
แต่ว่ามันคือแพงเหมือนกันเนาะ
รู้ไหมว่าจะเอาหอยแครงไปย่างเป็นไง ตัวใหญ่เนาะเอาไปย่าง
เขาย่างนะของคนเขาก็ย่าง
เขาซุนแล้วเมื่อบ้านเฮาไปงมหอยเด็บหมากินแล้วก็เฮ็ดแบบนี้
อืม
แล้วก็ว่ามันคือหอยแครง
ดอกสุกอยู่แหละ
แล้วก็ลวกกินคือหอยอันนั้น
เขาเรียกมากกระแทบ
ก็เลยมากับห้องแบบนั้น
อืม อร่อย
กินกับหอยแครง
ตามตะวันหอยเล็บหมามันสิ เป็นหอยน้ำจืด แบบเดียวกันเนาะเลยจะพาได้ปะ อืม ตามตัวหน่อยเนาะ เปิดแข็งด้วยกัน
อืมตาให้มันก็เนี่ยเลย
แซ่บกว่าเก่าเนาะ
มันเข้ม
อืม แซ่บพอดี
ไม่ได้ไปสิกิน
เออมันบ่ยากหรอก
อืม
แม่กินหรอ
กินได้เจ็บท้องเจ็บท้องแกะ
ปีใหม่กินได้จะมีเพื่อนนั่งกินนะ ถ้าอยู่กันสองคนป่านนี้ปีใหม่ พอแล้ว
ก็มีเพื่อนน้อย
เนาะ เอาแต่จริงๆนะถ้ามีถ้ากินกันหลายคนแซ่บจริงๆเนาะ
แม่น
อย่างเช่นตำส้มตำเงี้ยลองจะกินคนเดียวยังไงยังไงก็ไม่อร่อย
แล้วพี่อ่ะ ถ้าไม่มีคนมา
ผมนึกถึงบ่าวเท้าเป็นเหมือนจากบ่าวเท้าปะ
แม่น กินบ่เท้า มันเห็นเป็นจะอยาก
บ่าวเท้ากินอะไรโคตรน่าอร่อยเลยเนาะ
แม่นเห็นเรากินแห้งอยาก แต่บอกอดแล้วนะเห็นอยู่นะ เรากินก็อยาก บ่ค่อยเห็นเราเด่นว่าเท้า บ่ค่อยเบิ่งส่องนะบ่ บ่เท้าเรากิน ไม่อินนะ
เอาคักๆได้ไหมหิวยังมือขึ้น
ยอมเลยอีแม่ยอมเลย อีแม่เราคนกินหน่อย
นี่ถือว่าลายได้นี่
อืมน่าเจ็บ มันก็ยังยอมอยู่
หืม
ลึกเอาลึกเอาเฮ้ย
นี่คือวันผัดเลยก่อน
พักก็กระปุกลึกเอาก็เป็นพันอัน ใบตั้มมืออื่น ทำจะกระปุก
จะได้มากระทินค่ะ
ไปกินปอกให้
ยังปีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเริ่มอิ่มแล้วแหละ อีแม่ก็อิ่มนะ ใครแต่มันกุ้งมันสดๆใหม่ๆก็หวานนี่นะพี่น้อง
บ้านไหนกันเนี่ยเนี่ย
อืมหวานเนื้อแน่นๆ คิดฮอดคนอยู่หวานนี่ น้องอ้น น้องอ้นน้องนิ้ว อีแม่แล้วสิบ่อยากเขาอีกบ่แม่ตอนดึกๆสิบ่อยากอีกบ่ตอนดึกๆ
ฮะ โอ้ ยขอยอยากเลยคืออี
เพราะปิ้งสุกหลายมันอยากติดแม่นบ่
บ่คัน กูกินอยู่ทะเลหันสิกินได้แต่อยู่มันไม่อิ่มมาแต่
เอาไปกินอาหารเนาะ
งามมันนี่ก็มีเนื้อบ่เป็น
เขาจนสิเบิดเบิดโทงเบิดจังสิเบิดโทง
งานไม่ยากเป็นหุ่นคนมากิน
บ่
ไม่หลายเกะแกกินตัวนี้ กินตุแกแล้วนี่
ความมันใหญ่ได้ตัวเป็นน้ำงามมัน กินข้าวแล้วเมื่อคืนนี้บ่ได้จบคลิปพี่น้องพากันกินข้าวกับ พันหอยแครงแล้วก็กุ้ง ก็เลยสิมาจบคลิปซะพี่น้อง จบคลิปก็พักนี่ซะพักงามอีดอ สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมได้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า
กะว่าจะไม่อบให้คนอื่นกิน